สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 28 มกราคม 2566 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายสวงศรีผ่องศิลปินดนตรีไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เวลา 14:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระงามอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการพระราชทานเพลิงศพนายสวงศรีผ่องศิลปินดนตรีไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งถึงแก่กรรมด้วยอาการปอดติดเชื้อสัมพันธ์กับก้อนเนื้อทรวงอกเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2565 สิริอายุ 85 ปี นายสวงศรีผ่องเกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2480 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นบุตรนายสวัยกับนางสังเวียนศรีผ่อง โดยเป็นผู้สนใจด้านศิลปะดนตรีไทยมาตั้งแต่วัยเยาว์จนมีโอกาสได้ศึกษาด้านดนตรีกับครูผู้เชี่ยวชาญ ระดับศิลปินแห่งชาติและระดับประเทศอาทิ นายประสิทธิ์ถาวรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงศิลปินดนตรีไทยและนักประพันธ์ทำให้ได้รับการถ่ายทอดทั้งวิชาดนตรีไทยและการประพันธ์เพลงที่สร้างผลงานไว้มากมายได้แก่การประพันธ์เพลงพรมงคลถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี การประพันธ์ทางเดี่ยวระนาดเอกเพลงการะเวกเถาการประพันธ์ทางเดี่ยวฆ้องวงใหญ่เพลงสุดสงวนอัตรา3ชั้น และการประพันธ์ทางเดี่ยวเพลงค้างคาวกินกล้วยอัตราชั้นเดียว จากผลงานต่างๆทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศการบรรเลงประกวดดนตรีไทยซึ่งได้จัดตั้งบ้านดนตรีไทยสีผ่องขึ้นเพื่อถ่ายทอดวิชาดนตรีแก่เยาวชนรุ่นหลังจนเป็นที่นับถือในฐานะครูและศิลปินดนตรีไทยแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นอกจากนี้ยังร่วมกับกองทัพเรือและมูลนิธิราชสกุลอาภากรจัดการประกวดดนตรีไทยแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่ปี 2549 ถึง 2561 ตลอดจนทำคุณประโยชน์แก่สังคมจึงได้รับพระราชทานรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติปี 2540 และรางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาติปี 2552 ด้านครอบครัวสมรสกับนางสายหยุดศรีผ่องมีบุตร 4 คน หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์เปิดป้ายอาคารเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 15:14 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปเปิดป้ายอาคารเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถณวัดโป่งแยงเฉลิมพระเกียรติอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นอาคารเรียนขนาด 6 ห้องและอาคารอเนกประสงค์ที่พระครูวิสิตปัญญาวัฒน์เจ้าอาวาสร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในโอกาสที่ทรงได้รับสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์และสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนวัดโป่งแยงเฉลิมพระเกียรติเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 250 คน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ประกอบด้วยชนพื้นเมืองชาวไทยภูเขาเผ่าม้งและชาวไทยใหญ่ ดำเนินการในหลักสูตรทวิและพหุภาษาเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางต่อยอดและเชื่อมโยงฐานความรู้เดิมไปสู่ความรู้ใหม่ทั้งในด้านวิชาการและการฝึกทักษะอาชีพ โดยเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดเชียงใหม่ที่ช่วยให้นักเรียนมีรายได้เสริมระหว่างเรียนและนำความรู้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพได้ในอนาคต อาทิกิจกรรมเครื่องประดับจากเชือกเทียนและการปั้นดินน้ำมันเป็นกรอบรูปกิจกรรมผ้าด้นลายที่อนุรักษ์สืบทอดวัฒนธรรมชุมชนซึ่งทางโรงเรียนได้จัดหาช่องทางการจำหน่ายและพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยตรงกับความต้องการของนักท่องเที่ยว สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ วันนี้เวลา 9:09 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลสังฆทานอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2531 เป็นต้นมา สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามยุคที่ 4 เป็นสมเด็จพระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน มีพระนามเดิมว่าวาดวาสโนประสูติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2440 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2531 สิริพระชนษา 91 ปี ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2517 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อมาในปี 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดสถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณวาดวาสโนสมเด็จพระสังฆราชขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2562 คณะบุคคลและประชาชนไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรให้ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน อาทิกองทุนหมู่บ้านห้วยไทรอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร โรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยาจังหวัดนนทบุรี สโมสรลูกเสือราชาธิวาส โรงเรียนพนมศึกษาจังหวัดสุราษฎร์ธานี สมาคมนักเรียนเก่าสุทธิวราราม มูลนิธิศรีอยุธยา โรงเรียนศรีอยุธยา อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และอาสาสมัครสาธารณสุข เขตจตุจักร เทศบาลตำบลยะรัง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ชมรมแอโรบิก สวนราชพฤกษ์ เขตภาษีเจริญ ตัวแทนนักเรียนและลูกเสือโรงเรียนวัดสุทธิวราราม กลุ่มอาชีวะปกป้องสถาบัน โรงเรียนวัดสำนักกระท้อน จังหวัดระยอง บริษัท SC Learning จำกัด โรงเรียนกฤษศิลป์วิทยา มูลนิธิสถาบันศึกษา และพัฒนาการจัดการความขัดแย้งด้วยสันติวิธี ชมรมผู้สูงอายุรักสุขภาพเขตดินแดง สโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าพูด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พระครูพิสิทธิ์โชติธรรม วัดรางจระเข้ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รวมถึงประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆ เช่น จังหวัดชลบุรี จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครปฐม จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดนครนายก ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จนถึงวันอังคารที่ 31 มกราคม 2566 แต่ประชาชนยังคงสามารถลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ได้ทุกวัน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ